Education is not the filling of the pool, but the lighting of the fire. การจัดการเรียนรู้ไม่ใช่เรื่องของการเติมน้ำใส่ถัง แต่เป็นการจุดไฟในการสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความรู้สึกที่อยากจะเรียนรู้ เพื่อสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบัน ที่เทคโนโลยีและดิจิทัลต่างๆ เข้ามามีบทบาทอย่างมากมาย โทรศัพท์มือถือและแอปพลิเคชันต่างๆ กลายเป็นสิ่งจำเป็นในยุคนี้ เพราะสามารถใช้งานได้ง่าย ใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการสร้างสื่อและคลิปวิดีโอต่างๆ ซึ่งมีช่องทางในการเผยแพร่อย่างหลากหลาย จึงกลายเป็นแหล่งเรียนรู้บนโลกออนไลน์ขนาดใหญ่ให้กับผู้เรียนในการสืบค้นหาความรู้ได้ ดังนั้นตัวผู้สอนเองจึงควรที่จะต้องปรับตัวให้เท่าทันกับความสนใจของนักเรียน จึงเป็นแรงบันดาลใจให้ดิฉันอยากจะพัฒนาคิดค้นหาเทคนิคกระบวนการใหม่ๆ ในการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาทัศนศิลป์ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้จากสื่อต่างๆ เหล่านี้ได้อย่างมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ผ่านการออกแบบและการใช้สื่อดิจิทัล ในรูปแบบของการถ่ายทำวิดีโอและตัดต่อคลิปวิดีโอ ในรูปแบบของแอนิเมชันผู้เรียนสามารถสร้างสรรค์ผลงานจากจินตนาการของตนเองได้อย่างเต็มที่ ปราศจากข้อจำกัดในเรื่องของเวลาสถานที่และจำนวนคน โดยใช้เทคนิคการถ่ายทำ Stop Motion ผ่านแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ ผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านกิจกรรมต่างๆ ผ่านกระบวนการคิด กระบวนการวิเคราะห์ และการประเมินค่า ทำให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีความหมาย และนำไปใช้ได้จริง จากหลักคิดนี้จึงเป็นที่มาของรูปแบบการสอนคิดดีโมเดล โดยมีคิดซึ่งก็คือผู้เรียนเป็นเป้าหมายสำคัญในการขับเคลื่อนโมเดลนี้ ให้สามารถพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประกอบด้วยขั้นตอนต่างๆ ดังนี้ K Knowledge รู้ลึก รู้ดี รู้จริง ผู้เรียนจะมีทักษะในเรื่องของการสืบเสาะแสวงหาความรู้ เพื่อนำมาสู่การลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง I Integrated ผู้เรียนจะมีทักษะในการบูรณาการ เชื่อมโยงองค์ความรู้ศาสตร์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกัน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างลึกซึ้ง D1 Design and Do It Yourself การออกแบบและการลงมือปฏิบัติสร้างสรรค์งานด้วยตัวเองทุกขั้นตอน D2 Development การปรับปรุงพัฒนาผลงานจากข้อค้นพบที่ได้จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆ และข้อแนะนำจากครู E1 Exhibition ผู้เรียนจะนำผลงานของตนเองไปเผยแพร่ผ่านสื่อช่องทางต่างๆ อาทิการจัดนิทรรศการ หรือการเผยแพร่ลงบนสื่อออนไลน์ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนต่อไป E2 Evaluation การประเมินคุณค่าและการต่อยอดผลงานของตนเอง จึงเป็นที่มาของนวัตกรรมเพื่อการเรียนการสอนในชื่อที่ว่า การสร้างงานแอนิเมชันด้วยเทคนิค Stop Motion ผ่านรูปแบบการเรียนรู้ Active Learning ร่วมกับคิดดีโมเดล เพื่อส่งเสริมทักษะเทคโนโลยี ด้านสื่อดิจิทัล ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ผ่านกระบวนการกิจกรรมการจัดการเรียนรู้จำนวน 5 กิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมที่ 1 Storyboard ผู้เรียนจะได้เรียนรู้แนวทางในการเขียนโครงเรื่องตามความสนใจ และเทคนิคการจัดทำ Storyboard กิจกรรมที่ 2 Character Design การออกแบบและการสร้างตัวละครจากวัสดุต่างๆ กิจกรรมที่ 3 การใช้แอปพลิเคชัน Stop Motion ผ่านโทรศัพท์มือถือ เพื่อสร้างงานแอนิเมชันอย่างง่าย กิจกรรมที่ 4 Short Movie นักเรียนเลือกใช้แอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมการตัดต่อวิดีโอที่สนใจ เพื่อนำมาสร้างเป็นผลงานหนังสั้น กิจกรรมที่ 5 Presentation and Exhibition นักเรียนนำเสนอผลงานเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อน แล้วนำข้อค้นพบไปปรับปรุง พัฒนาผลงานของตนเอง แล้วนำไปเผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์อื่น ๆ เพื่อเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจต่อไป โดยใช้วิธีการวัดและประเมินผล รูปแบบผู้เรียนประเมินตนเอง เพื่อนประเมินเพื่อน และครูประเมินผู้เรียน ซึ่งเป็นวิธีการวัดและประเมินผลที่ครอบคลุมและหลากหลาย เมื่อเรียนจบแล้ว ผู้เรียนจะมีทักษะในการค้นคว้าหาความรู้ ทักษะการใช้เทคโนโลยีและดิจิทัล ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ 21 ทำให้ผู้เรียนสามารถนำองค์ความรู้ไปต่อยอดในการสร้างสรรค์ผลงานรูปแบบเฉพาะตนต่อไป โดยได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดสปอตโฆษณาจากการส่งผลงานประกวด ในโครงการวิจัย เรื่องความตระหนักเกี่ยวกับโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี ของประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ภายใต้หัวข้อ ผู้นำนักเรียนกับการสร้างภูมิคุ้มกันโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีในชุมชน โดยความร่วมมือของสถาบันวิจัยมะเร็งท่อน้ำดี ร่วมกับคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ผ่านการใช้เทคนิค Clay Stop Motion Animation และได้เผยแพร่ผลงานผ่านการจัดนิทรรศการ ชีวีสุขใส ห่างไกลโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี
ยินดีที่ได้รู้จัก
จากโครงการนี้สามารถเป็นเครื่องยืนยันได้ว่า แนวคิดและทฤษฎีที่ใช้สามารถพัฒนานวัตกรรมให้สัมฤทธิ์ผลได้อย่างแท้จริง และที่สำคัญนวัตกรรมชิ้นนี้ไม่ได้ใช้งบประมาณในการลงทุนที่สูง แอปพลิเคชันสามารถดาวน์โหลดได้อย่างง่ายและดาวน์โหลดได้ฟรี สามารถใช้งานได้ง่ายทุกที่ทุกเวลา ท้ายนี้ดิฉันจะนำข้อค้นพบที่ได้จากการพัฒนานวัตกรรมในครั้งนี้ ไปต่อยอดพัฒนาการจัดการเรียนการสอนครั้งต่อไปให้ดียิ่งขึ้นค่ะ การเรียนรู้จะเกิดขึ้นได้ทุกที่ ถ้าเรามีโลกใบนี้เป็นคุณครู ขอบคุณค่ะ